ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพี่นะครับ มาเป็นแบบให้นะครับ วันนี้เราเอาเทคนิคของการตัด เราเอาเทคนิคของการซอย เราเอาเทคนิคของการสไลด์ เราเทคนิคของแนวของการตัดผมในเวอร์ชั่นของสมัยใหม่นะครับนะมาให้เพื่อนๆมาให้น้องๆ แล้วก็มาช่างเสริมสวยได้ได้ฟังและได้ได้ดูกันนะครับ วันนี้เรามาเน้นถึงลักษณะเขาเรียกว่าดัดลอนสปริงหรือเป็นยูนิเซ็กนะครับ เราจะดัดแล้วเราจะใช้เทคนิคของการทำงานลักษณะยังไงนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมมีการวางวางในที่นี้ครับ ผมมีการดึงแล้วก็ layer ลาย แล้วก็วางแนวลักษณะของเส้นผมออกมานะครับ มีการตั้งองศา มีการตั้งฉาก มีการตั้งวางลาย แล้วก็มีการวางแนวและลักษณะของกรอบของลักษณะของทรงนะครับ เราจะแบ่งผมเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังนะครับ เป็นการไล่ลักษณะการสไลด์และการแหลกผมนะครับ ของสองส่วนของสอนแต่ละข้างนะครับ นี่ครับคือการสร้างกรอบ นี่ครับคือการสร้างลาย นี่ครับคือการสร้างแนว นี่ครับคือคือการสร้างมุมหรือสร้างองศาในสร้างลักษณะของเทคนิคของการทำงานในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ by Academy นะครับ พอเสร็จแล้วผมจะหวีผมแล้วก็จะต่อผมลักษณะของช่อและลักษณะของช่วง มาทีละช่อมาทีละช่วงนะครับ ตามลายแล้วก็ตามแนว ก็ตามระดับลักษณะของเส้นผม ให้ออกมาดูตามสรีระตามโครงสร้างตามแบบนะครับ ให้มองถึงความสวยงามนะครับ อันนี้นะครับเราเอาเทคนิค วันนี้เราเอาการทำงาน วันนี้เราเอาเวอร์ชั่นของการวางรูปแบบ วันนี้เราเอาการลักษณะของการดัดลักษณะหยิกที่เขาเรียกเป็นลอนสปริงนะครับ หรือเป็นยูนิเซ็กนะครับ เอามาเผยแพร่เอามาแชร์ แล้วก็เอามาแบ่งปัน แล้วก็มาซึ่งกันและกันนะครับ เพราะหลังจากที่เราวางกรอบเสร็จแล้ว กรอบในที่นี้ความหมายของผมก็คือการคัดตั้งแต่โซนตั้งแต่ด้านหน้า สไลด์ลงมาขอบมาถึงเป็นกรอบของลักษณะของทรง มองลายมองแนวลักษณะของทรงออกมาให้ดูแล้วสวยงามครับพอหลังจากเสร็จแล้ว เรามีการแบ่งเป็น point เป็นแบ่งทีละจุดนะครับ เราใช้แกนนะครับม้วนเป็นลักษณะเป็นแกนสปริงม้วนเป็นเกลียวเป็นสปริงออกมาให้ดูหลอด ให้เป็นคลื่นให้เป็นลอนให้มองถึงความสวยงามนะครับ เราทำทีละช่อนะครับ เห็นไหมครับนะหลอดและลอนที่เราวางไว้นะครับ ก็จะเป็นสปริงให้มองถึงลักษณะของสวยงามนะครับ อันนี้คือทรงอันนี้คือหลัก อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานในสไตล์เราครับ เค ที โอ Academy ครับ เพื่อนๆและน้องๆ แล้วก็ช่างเสริมสวยหลายๆคนนะครับ ที่ดูและรับชมอยู่นะครับ บางคนอาจจะมาช้าอาจจะตามไม่ทัน อย่าลืมนะครับ ผมมีทางช่อง YouTube ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่สอนตัดผม แล้วก็เทคนิคนะครับกำเนิดซาลอนนะครับ ตรงนี้เรามาศึกษาเหล่านี้ตรงนี้เรามาเรียนรู้ ตรงนี้เรามาพัฒนา ตรงนี้เรามาแชร์ครับ ตรงนี้เรามาแบ่งกันครับ หลังจากที่เราสร้างกรอบแล้วเรามาดูเทคนิคของการซอย ผมมีการดึง มีการยกผม ลักษณะของ layer มีการดึงองศา มีการวางฉาก มีการวางลาย แล้วก็มีการวางแนวนะครับ เราไล่กรอบนะครับ กรอบในที่นี้ก็คือโซนของส่วนหน้า เรามีการตั้งองศา มีการตั้งฉาก มีการวางลาย แล้วก็มีการวางแนวครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นฐาน ตรงนี้ก็คือหลักการ ตรงนี้ก็คือการทำงานพอเราได้โซนของส่วนหน้าเสร็จแล้วสองส่วน เราก็จะยกผมของด้านหลังขึ้น ดึงองศาดึงฉากนะครับ ดึงลายแล้วก็ดึงแนวนะครับ เราเอาโซนที่นะครับ ส่วนที่เกินนะครับ ลบตรงนี้ออกไปนะครับ ส่วนที่เราคิดว่ามันกลมกลืนแล้วก็โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมครับ เราแบ่งที่เราชอบ เราทำงานทีละช่วงนะครับ เราทำงานทีละ step แล้วก็ทำงานทีทีละขั้นตอนครับ ตรงนี้ครับก็คือเทคนิคของการตัด ตรงนี้ก็คือเทคนิคของการไล่ลักษณะของเส้นผม ตรงนี้คือเทคนิคของการซอย ตรงนี้ก็คือเทคนิคของการวางรูปแบบ ในสไตล์ เค ที โอ Academy ครับ หรือนะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด นะครับ ท่านสามารถจะศึกษา ท่านสามารถจะเรียนรู้ ท่านสามารถจะพัฒนา ท่านสามารถจะเอาหลักการเทคนิคของการทำงานช่วงลักษณะของการลักษณะเป็นลักษณะผมหยิก เอามาศึกษา เอามาเรียนรู้ เอามาพัฒนา แล้วเอามาแบ่งปัน แล้วก็เอามาแชร์ซึ่งกันและกันนะครับ ความรู้ที่เราเผยแพร่ ความรู้ในลักษณะของการทำงาน ความรู้ในเทคนิคของการทำในสไตล์เรานะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่ยังเป็นน้องใหม่นะครับ อย่าลืมแล้วคือหลายๆคนที่ยังศึกษา อย่าลืมอย่าลืมนะครับ หลายคนที่ยังพัฒนา อย่าลืมอย่าลืมนะครับ หลายๆคนที่กำลังไขว่คว้าและหาความรู้ครับ เรามาคุย เรามาศึกษา เรามาเรียนรู้ เรามาพัฒนา แล้วเราก็มาแบ่งปัน แล้วเราก็มาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ในสไตล์ของเรานะครับ เค ที โอ by Academy ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มตั้งแต่จุดแรกเลยนะครับนะฮะ จุดแรกเรามีการหวี หวีในที่นี้คือความหมายของผม คือการจัดการวางแบบ การวางรูปทรง การวางสไตล์ และการวางลายลักษณะของแนวของเส้นผม ออกมาให้ดูถึงความสวยงามครับ การวางแบบในที่นี้เราก็มีการคุย มีการสอบถาม มีการเล่ากล่าว แล้วก็มีการบอกกันว่า คุณพี่คะ ต้องการตัดสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับ คุณพี่เขาบอกว่าเขาต้องการที่ลักษณะคือผม พอเสร็จแล้วจะรวบอย่างเดียวเลยนะครับ ทีหวีก็แทบจะไม่ได้หวีเนาะ เอาลักษณะง่าย ผมก็เลยตัด shape shape ออกมาในที่นี้ก็คือวางกรอบ วางลายแล้วก็วางแนว พอวางกรอบวางลายวางแนวเสร็จผมมีการดึงองศา ดึงฉากนะครับ มีการยกองศายกฉากขึ้นมา ตั้งลายตั้งแนวแล้วสับให้เกณฑ์สองข้าง ให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกัน พอเสร็จแล้วเราก็มีแบ่งของส่วนหลัง ส่วนหลังก็คือดึงองศาแล้วดึงฉากขึ้นมาครับนะฮะ ดึงให้ได้องศาได้ฉาก เอา guideline จากเกณฑ์ที่เราตัดของโซนตรงด้านหน้า มาเป็นหลัก มาเป็น guideline มาเป็นลายแล้วลักษณะวัดออกมาครับ ให้มอง smooth ให้มองถึงความกลมกลืนกันเสร็จแล้วเราก็มาไล่ลักษณะของกรอบ กรอบในที่นี้ก็คือการไล่ลักษณะของโซนทางด้านบน และโซนลักษณะของด้านล่าง ให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืน แล้วให้มีความเป็นลักษณะมาตรฐาน และก็เป็นแนวเดียวกันครับ ครับ หลายๆคนศึกษา หลายๆคนเรียนรู้ หลายๆคนพัฒนานะครับ เราสามารถจะไปตรงนี้ด้วยกัน เราสามารถจะแชร์ เราสามารถจะแบ่งกันนะครับ ในวิชาซึ่งกันและกันนะครับพอหลังจากที่เราซอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการ permanent permanent ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการดัดผม ดัดผมในที่นี้ผมใช้เทคนิคของการลอนสปริง ลอนสปริง เราจะทำยังไงครับ ให้ดูลอนและเป็นสปริง ให้มองถึงสรีระ ให้มองถึงโครงสร้าง ให้มองทรงและสวยงามครับ มาดูเทคนิคกันเลยนะครับนะ ผมจะใช้เทคนิควิธีการคัดหรือการแบ่งลักษณะของเส้นผม เราจะแบ่งผมที่เราชอบ เราจะวางลายแล้วก็เราจะวางแนวนะครับ ให้เพื่อนๆให้น้องดูนะครับ หลายๆคนดูและชมอยู่นะครับ ตรงไหนที่ไม่ได้โทรหาผมนะครับ ออสสมจิตดิษภักดี ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด พอเสร็จแล้ว เรามีการวาง paper คือกระดาษนะครับ เราใส่กระดาษสองใบนะครับ ส่วนล่างแล้วก็ส่วนบนนะครับ และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สุดก็คือการใช้น้ำยาหยอด เราหยอดตลอดทุกช่อเลยครับ พอเสร็จแล้ว เราก็ใช้ลอน ลอนที่เราม้วนก็คือเป็นการที่สวิงหรือการล้วนลวดปลายผม ใช้นิ้วมือบิดเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ ให้เป็นหลอดให้เป็นลอนออกมาให้เป็นสปริงครับ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์ของเราครับ เค ที โอ by Academy ครับ เป็นสถาบันที่เรามา apply ที่เรามาสอน ที่เรามาดัดแปลง ที่เราเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชั่นของเรา ตั้งแต่อดีตการและก็ยุคของสมัยใหม่นะครับ เรามาประยุกต์ เรามาใส่ เรามาใช้กันครับ ในสไตล์ของเราครับ พอเราเสร็จช่อแรกแล้วนะครับ เราก็แบ่งทีละชั้น ทีละชั้นครับ เช่นเดิมนะครับ อันนี้เราคือเป็น guideline เป็นหลักเป็นการให้ทำงานให้เพื่อนๆให้น้องๆได้รับชม เราใส่กระดาษสองใบ เราก็ใช้น้ำยาดัดใส่หยอด หยอดตั้งแต่โคนแล้วก็ไล่มานะครับ อย่าลืมนะครับ การม้วนช่อลักษณะนี้เรามีการเขาเรียกว่าสวิง หรือใช้แกนสปริง ให้มองถึงความสวยงามครับ เห็นไหมครับนะ เราใช้ปลายนิ้วเกี่ยวนะครับ ค่อยๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆเราที่อยู่ทางบ้านนะครับ หรือกำลังศึกษาอยู่นะครับ ลองฝึกดูนะครับ ลองหัดดู ลองใช้เทคนิคตรงนี้ทำดู ให้ทั่วทั่วทั่วศีระ ให้ทั่วโครงสร้าง ให้ทั่วรูปแบบเลยนะครับ ทีละชั้น ทีละ step ทีละขั้นตอนนะครับ จนลายนะครับ แล้วเราเหลือส่วนของด้านหน้าไว้นิดนึง ใช้ลอนใหญ่ๆ หรือ big เลยนะครับ เพื่อเราต้องการให้ม้วนปัดให้ดูถึงความสวยงาม เราไม่ต้องการเน้นให้หยิกมาก เราถึงใช้ลักษณะของแกนใหญ่นะครับ ของส่วนบนนะครับ เห็นไหมครับ พอเราทำทีละแถวทีละ step ทีละ section เราก็ทิ้งไว้พอประมาณตามที่เราดูลอนเขาหยิกเพียงพอไหมอย่าลืมนะครับ แบ่งทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้น ให้ทั่วศีรษะเลยแล้วส่วนหน้าเป็นช่อหนึ่งเพื่อม้วนลอนใหญ่ครับ แค่นี้ก็เป็นว่าทรงเราได้แล้วนะครับ อันนี้ผมเอาแค่เทคนิค เอาแค่การการทำงาน เอาแค่สไตล์เราให้ให้เพื่อนๆให้น้องๆดูว่าเทคนิคของการวันนี้ เรามีการดัดเราดัดยังไงนะครับ เทคนิควันนี้เรามีการซอยเราซอยยังไงนะครับ วันนี้เรามีการเซตผมหรือการ dry และการจัดทรงเราทำยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆให้น้องๆให้ช่างเสริมสวยนะครับ เราได้ศึกษาเราก็ได้เรียนรู้ แล้วเราก็ได้พัฒนาไปร่วมๆกันนะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ ผมจะไดผมของส่วนหน้าก่อน ส่วนหน้าของผมก็คือลักษณะด้านนี้นะครับนะให้มีลักษณะของตัดตามที่คุณพี่เขาต้องการนะครับ เราก็จะดัดตัดของด้านหน้านะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใช้ตัวสองลอน ครับก่อนที่เราจะใส่สองลอนนะครับเรามีใส่ตัวอาหารผมใส่ตัวบำรุงใส่ตัวทิปเมนต์ใส่ตัว Hair Tech นะครับใส่ตัว hair mask อะโวคาโดนะครับเคราตินนะครับหรือเป็นตัว hair mask นะครับของนะครับ Hair Tech นะครับนะแล้วก็ใส่ตัวบำรุงแล้วก็ใส่ตัวอาหารผมเพื่อปกป้องเพื่อดูแลเพื่อสุขภาพของเส้นผมให้มันมีความสลวยให้มีความสวยงามอย่าลืมนะครับผมที่เราทำไว้มันมีการโดนเคมีเคมีที่นี้คือการ permanent หรือการดัดถ้าเราดัดแล้วเราโดนเคมีแล้วนะครับไปโดนความร้อนอีกตรงนี้จะทำให้ผมกรอบผมแห้งเราจะทำยังไงครับที่เราจะดูแลเราทำยังไงครับที่เราจะปกป้องเราจะทำยังไงครับเพื่อให้ดูกับสภาพของเส้นผมออกมาให้มีความสลวยแล้วให้มีงาม เงางามครับตรงนี้แหละครับ เราต้องใช้เทคนิคตรงนี้เราคือต้องใช้การทำงานตรงนี้ต้องใช้ตัวอาหารผมตัวนี้ก็คือใช้ตัวบำรุงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเซรั่ม เซรั่มก็คือตัวอาหารผมตัวคือตัวบำรุงที่ปกป้องและที่ดูแลและที่รักษาของสภาพของเส้นผมให้ดูนะครับหลังจากที่เราดัดแล้วการทำงานเราแล้วผมเขาจะได้ไม่เสียนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยหลัก อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันลักษณะครับครับเพื่อนๆและน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยครับวันนี้นะครับเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้ เรามาพัฒนาแล้วเราก็มาเอาเทคนิคของการดัดดัดในที่นี้อย่างที่บอกว่าเราดัดกึ่งของยูนิเซ็กเราใช้ลอนสปริง เราใช้ลายเราใช้แนวลักษณะของทรงผมออกมาให้ดูเป็น volume นะครับแต่ละช่อแต่ละ point แต่ละหลักแต่การทำงานแต่ละส่วนนะครับเรามองเห็นหลอดให้ลอนให้เห็นสปริงตามที่เราต้องการนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราต้องการที่ให้มีความคงทนนะครับเราสามารถจะใช้แค่ finger ใช้นิ้วมือเลยนะครับแค่ม้วนเป็นลอนเป็นหลอดหลอดแล้วลอนก็ครับก็จะตามตามเข้าตามที่เราจินตนาการเลยนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากอย่างที่เราคิดเห็นไหมครับแค่เพียงเราใช้ finger ใช้นิ้วมือแล้วครับหรือนะครับหรือถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะใช้มือบิดตรงนี้ก็ได้นะครับเอานี้มาครับดึงออกมาดึงมาช่อนะครับแล้วก็ใช้มือบิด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 อย่างนั้นอย่างนี้บิดบิดนะครับอันนี้ก็เป็นสปริงแล้วเห็นไหมครับนะเราอยู่บ้านเราสามารถจะดูแลเองเราสามารถจะรักษาเองได้เราสามารถจะทำลอนเราสามารถจะทำหลอดนะครับในสไตล์เรานะครับครับเห็นไหมครับเป็นลอนสปริงออกมามีความสวยงามมีความ smooth มีความ นะครับออกมาลักษณะของกึ่งของการดัดผมในลักษณะของกึ่งที่ออกมาเป็นลักษณะของกึ่งของหยิกออกมาดูได้สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยครับเอากล้องมามาเกลี่ยให้รอบๆเลยนะครับให้เพื่อนๆให้น้องๆแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยได้ดูกันนะครับวันนี้วันนี้ทรงผมที่เรามาแชร์วันนี้วันนี้ทรงผมที่เราเอามาเน้นวันนี้วันนี้ทรงผมที่เราเอาเทคนิคของการทำงาน ในเวอร์ชั่นของการดัดลักษณะของการสปริงออกมาเราดัดยังไงนะครับ การทำงานลักษณะยังไงนะครับลอนและขอดแล้วแต่ละช่อแต่ละช่วงเราทำยังไงนะครับ ให้มองถึงความสวยงามเห็นไหมครับพวงออกมาอย่างกับพวงองุ่นเลย มีความสวยงามนะครับ มีความ soft มีความพลิ้ว มีความสลวย มีความสวยงามตามนะครับ ตามที่เราจินตนาการครับเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็ช่างเสริมสวยอย่าลืมนะครับนะฮะนะครับ ผมมีทางช่อง YouTube คนที่เข้ามาหลังและตามไม่ทัน ท่านสามารถครับคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เป็นวิทยาทานแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ในภาวะอย่างนี้โควิดอย่างนี้ เราไม่มีอะไรจะให้นอกจากวิชาเพื่อแชร์ลักษณะกันในสโลแกนนะครับ ช่างผมเราไม่ทิ้งกันนะครับ เราแบ่งปันกัน เพราะเราแชร์กัน และเราก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไงครับพี่จะไดไหมหรือจะปล่อยอย่างนี้
ปล่อยเงี้ย
ปล่อยอย่างนี้นะครับนะคุณพี่เขาชอบเลยนะครับ เป็นสไตล์นี้เลยนะพี่เนาะพี่อยู่บ้านนะครับ พี่ดึงลักษณะนี้นะทีละช่อนะแล้วพี่ก็ค่อยๆจับทีละช่ออย่างนี้นะหมุนมาอย่างนี้นะพี่นะหรือใช้นิ้วมือก็ได้นะ ปล่อยมาแล้วป๊อปมันจะเป็นหลอดเห็นไหมฮะ จะเป็นหลอดพรุ่งนี้หรือไปไหนเนี่ยครับ มันจะเป็นหลอดให้เราเห็นเลยนะครับ ใช้นิ้วมือเกี่ยวมาเงี้ยพี่ปล่อยมาปั๊บเป็นสปริงออกมาเลย เป็นไงครับพี่ลอง พูดนิดนึงคือความพอใจเป็นไงครับ หลังจากที่เรามาดัดกันเราครั้งแรก
โอเคถูกใจ
<laughs> ถูกใจเนาะ <laughs> คุณพี่ได้ศึกษาคุณพี่ได้เรียนรู้อ่ะจริงๆแล้วต้องยอมรับความจริง คุณพี่เขาเป็นคนธรรมะนะมาทางสายศีลนะแล้วข้อสำคัญข้อสำคัญเอาความจริงเลย ก็เป็นคนที่รักสัตว์เหมือนกัน <laughs> รักละหมารักแมวมีใครก็มาฝากเลี้ยงก็จะเลี้ยงมันหมดนะมีใครก็มาทิ้งเราก็ใช้มันหมด เดือนเดือนที่จะได้เงินมาก็ต้องมาดูแลพวกนี้นะพี่นะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันความสุขนะพี่นะมันเป็นความสุขที่ทุกคนผมว่าพึงละหาได้นะแล้วแต่บางคนก็ไปตีนกไปตกปลานะบางคนก็ไปอะไรก็แล้วแต่นะเป็นกิจกรรมแต่เราชอบแบบเนี้ยนะเราชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราปลูกชอบปลูกต้นไม้ก็เป็นความสุขขนาดหนึ่งที่คนที่เราสามารถที่จะเลือกได้ขอให้เราเป็นคนดีนะพี่นะอยู่ในศีลธรรมอยู่ในกรอบในในของธรรมะครับวันพระวันเจ้าเราก็ไปใส่บาตรทำบุญไปตามภาษาเขาเรียกว่าศาสนาของเรานะอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรนะออกพรรษานะ ออกพรรษาก่อนออกพรรษาหนึ่งวันก็คือวันพระนะพระพระใหญ่ด้วยเออแล้วก็มีการไปใส่บาตรทำบุญแล้วก็ไปไปวัดกุมุตกันก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ไปใส่บาตรสังฆทานก็คือตักบาตรข้าวสารแห้งก็ทำบุญตามพระพุทธศาสนาแล้วก็คนถึงถึงจะเป็นโควิดก็จริงแต่ว่าความที่เราเป็นพุทธนะเราก็ยังมาดูแลเราก็ยังรักษากันนี้กันอยู่ ครับ
สนสนสนใจอาหารผมอะค่ะ
ฮะ อาหารผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวกันครับมีหลายอย่างครับอ่าเสร็จแล้วเป่านะครับผมจะใช้ตัวสองรอนนะครับใส่มา
ค่ะ
นะจะเป็นหลอดออกมาพวงสวยเลยนะครับพอเสร็จแล้วผมจะใช้ตัวต่อตัวสองลอน แล้วก็เอาผมใส่เข้าไปนะเอากล้องติดเข้ามาเลยครับนะให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ให้เห็นหลอดให้เห็นสปริงให้เห็นลอนกันมาให้ดูถึงความสวยงามเลยนะครับ พอปล่อยมาแล้วนะครับลอนออกมาเป็นยังไงครับสวยมากเลยนะครับสวยมากเลย แค่นะครับแค่เราเอาตัว นะครับฝาครอบไว้นะครับแล้วก็ตัวสองลอนนะครับ ลอนผมแล้วหลอดออกมาจะสวยมากเลยนะครับเป็นยูนิเซ็กจริงๆเลยนะครับเป็นสไตล์ฝรั่งเลยนะครับยุค sixty sixty เลยนะครับนะ ว้าว สวยมากเลยโอ้แล้วนี่อย่าโกรธนะครับแล้วจริงๆผมของที่มีขาวอะมันมาสลับกับที่เราดัดแต่โอ้โหเป็นไฮไลท์ออกมาได้สวยงามมากเลย ผมจะบอกพี่เลยว่าอย่าทำเลยนะสี <laughs> เพราะมันสวยงามมาก <laughs> ชอบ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 ครับชอบชอบ เออออกมาแล้วเป็นสปริงนะเห็นไหมผมที่ขาวๆนะตากล้องเห็นไหมนะ เห็นไหมนะผมที่ขาวออกมานะมันจะเป็นสปริงแล้วเป็นหลอดออกมาได้สวยงามมากเลยโอ้ดีมากเลยน่ารักน่ารักสวยสวยมากเลยครับครับก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งนะครับนะหลายๆคนที่นะครับที่รักความหยิกหรือชอบผมหยิกนะครับนะวันนี้นะครับสถาบันเรา เค ที โอ Academy นะครับนะครับได้เอาเทคนิคของการดัดลักษณะสไตล์นี้มาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์แล้วก็เอาความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้กับน้องๆแล้วให้กับช่างเสริมสวยทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้พัฒนาการนะครับวันนี้ผมหวังว่านะครับความรู้ที่แบ่งแชร์ให้กับเพื่อนๆและน้องๆไม่มากก็น้อยก็คงเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube หลายๆคนดูและหลายคนชมอยู่อาจจะตามไม่ทันนะครับท่านสามารถจะคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่นะครับกำเนิดซาลอนสอนตัดผมนะครับคลิกไปนะครับรีเพย์กลับไปกลับมาก็เอาเทคนิคของการตัดเอาเทคนิคของการดัดเอาเทคนิคของการซอยนะครับอาจจะเป็นผมหญิงก็ดีผมชายก็ดีนะครับในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับในสไตล์ซาลอนนะครับเราสามารถจะเรียนรู้เราสามารถจะพัฒนาแล้วเราก็สามารถจะเสริมสร้างไปด้วยกันและกันนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณพี่มากครับที่เมตตาแล้วก็สละเวลาแล้วก็มาเป็นแบบให้นะครับเสียสละเอาความรู้เพื่อมาแจมและเผยแพร่ให้กับช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับที่ดูและชมนะครับได้เป็นวิทยาทานได้ความรู้นะครับได้เป็นบุญทางใจนะครับนะเพื่อแบ่งปันเพื่อแชร์ซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้นะครับผลบุญขอให้ผมที่และครอบครัวจงประสบความสำเร็จพบแต่สิ่งที่ดีนะครับสิ่งอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปจะปีใหม่แล้วนะครับเรานะครับเราชาวที่พุทธด้วยกันเราชาวศาสนา ก็เรามุ่งมั่นทำความดีด้วยกันนะครับเราขอขอให้ผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้เพื่อนๆแล้วน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านนั้นตลอดจนทุกท่านเลยนะครับให้พบแต่สิ่งที่ดีนะครับให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ให้โควิดหมดไปนะครับครับวันนี้ครับ เห็นไหมครับนะอ่ะมาแพนให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่า ทรงผมที่เรา ดัดออกมาแล้ว เห็นไหมครับหลอดแล้วลอนนะครับ curve คลื่นออกมาได้สวยเลยไหมครับนะออกมาเป็นสปริงออกมาเลยนะครับพอเราเป่านะครับพอผมเขา มีเขาเรียกว่าแห้งนิดนึงนะครับลอนเขาจะออกมาชัดเลยนะครับชัดมากเลยนะครับออกมาได้สวยนะครับเป็นพองออกมาพวงได้ออกมาได้สวยเลยครับวันนี้ก็เทคนิคของเรานะครับแล้วก็สไตล์ของเรานะครับ สุดท้ายนี้เช่นเดิมครับนะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็น เอฟ ซี หรือเป็นแฟนแบรนด์แท้นะครับหรือน้องใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วติดตามขอขอบคุณมากครับที่ท่านยังเมตตาแล้วก็ยังศึกษาแล้วก็ยังเรียนรู้ไปด้วยกับเรานะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทีมงาน เค ที โอ by Academy นะครับที่เอาความรู้และให้สถานที่มาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่นะครับกำเนิดซาลอนที่เอาเทคนิคของการทำงานเราไปเผยแพร่เอาความรู้อยู่ลงทางช่อง YouTube นะครับนะและที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเสริมสวยทุกท่านนะครับที่ยังติดตามที่ยังศึกษากันอยู่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้เพื่อจะแชร์และเพื่อแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะครับผม แล้วก็ทีมงาน ในสไตล์เราครับ เค ที โอ Academy แล้วก็ทีมงานของอาจารย์ใหญ่ จะกล่าวคำว่า ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆที่ยังติดตามที่ยังศึกษาที่ยังดูแลแล้วก็ที่ยัง ติดตามผลงานอยู่นะครับ ครับวันนี้เช่นเคยครับนะครับ ว้าวสวยสวยครับก็สุดท้ายก็อย่าลืมเช่นเคยขอขอบคุณคุณพี่ครับนะครับที่สละเวลาแล้วก็นะครับมีความเมตตาที่แบ่งแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นวิทยาทานครับวันนี้ผมและคุณพี่นะครับจะกล่าวคำว่า love you รักทุกๆคนและดูแลสุขภาพด้วยอย่าลืมนะครับ เค ที โอ by Academy ออสสมจิตดิษภักดีศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปดครับพบกันช็อตหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ